บ๊ายบาย ตู้เย็นนี่
ฮะ มีนะเฮาไป
อืม
เวลาได้พี่เหลือมาเฮาก็ไปซื้อเฮือนหมู่ตู้เย็นก็มี
อืม
แบบว่ามีก็คือมีหมดแล้วนะสนุก
อืม ไม่มีเนาะ
เออไปซื้อเฮือนป้าที่เขามาประมาณนั่นล่ะ
อืมมาว่างั้นเอาปาก สบายดีเด้อบ๊ายบายเด้อนะ
เออสบายดี
อ่ะป้าตัวมาหอดเหือนหอดสารเอ้ยวายเนาะ เออ เอ็ดไปเลยอันนี้นะเอ้ยวาย
เอ็ดมกปะอ่ะ ปะอาน
อืม เอ็ด
ซื้อนี่แหละค่ะมันคือมกไปขาย
เอ็ดอันไปขายบ่
โดย
คันขายนี่ขายหมกเท่าเลยเอ้ยวาย
ขายมก5,000คือเธอกับ3มก10
หมกป่านี่เห็นได้
โดย
อัน เออกระเจ้าเอามาเห่อบ่
โดยมาเฮอละมกไปขายปันกัน
อืม หมกไปขายปันกันเนาะ
โดย
คือไม่เห็นเชิญมาเพชรซะ
มีได้ซื้อมกปะแบบ มกแบบลาว
อืมเฮาบายเข้ากินเนาะ
ๆโดย บางคนก็เด็กน้อยเขาไม่กินมาคิดกับมกแบบนี้
อืม แล้วบัน
มีเขาเอาพี่เลอะมา
ฮะ
เขาเอาพี่เลอะมาคือเอสเอสไปเบิด
แม่นแม่นเอ้ยวายเอ้ย
แบบเฮาลำบากเลยเฮามีเลย
เอ็ดได้เอ็ดได้เนาะโดย
แม่นหมู่เอาพี่เลอะมาคือเอสได้หมด
เพราะว่าเราก็คิดอันแหละ
โดยบางทีกับมกหน่อไหม มกหน่อไหมน่ะคือแล้วแล้ว
เราก็อาศัยแบบว่าเราขยันนี่แหละเพิ่นจั่งใช้เราใช้ก็เพิ่นว่าใช้ล้าๆเนาะ
โดย โดย
ก็คือแบบว่าปันเงินกันนั่นแหละ
โดยได้สำเร็จกับแบ่งกัน
โดย
เจ้าของป่าก็เอาลื่นคนขายก็สำนึกนี้
เนาะ
ก็เจ้าเพื่อเขาเลิกเอา
อืม คือแบบว่า คือแบบว่านึ่งเชื่อซึ้งเอาเนาะ
โดย เฮามีหาเป็นแบบมีได้จักดีเลยสนุก
อืม แม่นหั้นแหละ
เอ็ดไปนี่นะประจำอาชีพประจำวัน
เนาะ
เฮาสิอยู่แต่ซื่อกับมี
อยู่ล้าๆเราก็มีได้ได้
โดยมี
เราอยู่ล้าๆเราเพิ่นขาดทุน
โดย
ซะว่าขาดทุนแล้วเราหม้อแลงแกงง่ายเด้
โดยแม่นแม่น
อืมโอ้ หมกป่าขายพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนทางเอ้ยวายเพิ่นแหน่เด้อเนาะผู้อยู่ไกลและอยู่ไกล
โดยมาเด้อซื้อหมกป่า
พี่เลยเห็นทางเอ้ยวายลงตลาดใหญ่หรือว่าตลาดห้วยไร่ก็ซื้อซอยหรือว่าอุดหนุนทางเพิ่นแหน่เนาะ
โดย
ช่วงนี้ผักเพิ่นก็เบิดแหน่แล้ว โอ้ เป็นคนขยันอีหลีอันนี้เสือเอ้ยวาย หมกปลาแล้วนี่แหละไปเอ็ดอันเลอต่อบัดนี้
มัน ปูพัก
ปลูกผักอีบ่
โดยได้ไปหาพื้นจะซื้อถ่านก็ไม่มีเงินสนุกเอ้ย
อื ม
ไปไม่นี่แหละ
แบบว่าคันทานนี่ก็น่าจะเบิดหลายอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่าเจ้าอัน นึ่งทุกมื้อ
นึ่งทุกมื้อ
ไม่ได้บามื้อบ่แบบที่ว่าหมกหน่อไม้นี่นะ
ไม่ได้บะจากมือพอได้เฮอลูกอันไปโรงเรียน
เจ้าไม่ได้ไปหาเลาะโห้ยบ่เอ้ยวายคือสิอ้อเนาะ
บ่ไม่ได้ไปบางทีก็ไป วันนี้ค่อยไม่ได้ไปขุดกระปุกสามค่อยไปมกน้ำใหม่
ไม่ไปขุดกระปูใช่บ่ บ่อนเพิ่นหนึ่ง โอ้ ทานเพิ่น
ผ่านกัน
เป่าเท่าเลยเอ้ยวายซื้ออยู่ในบ้านนี่
25,000
25,000
โดย
ก็ไม่ได้แพงเนาะ
โดย
มาทางเขตแถวในเมืองเพิ่นจะแพงกว่าเนาะเอ้ยวายเนาะ
โดย ซื้ออันพี่น้องเอามาเฮอล่ะเขาเอาน้ำ20,000แล้วเธอเขาก็เฮอแต่ซื้อ
เขาก็แบบว่าทางเพิ่นก็คิดเห็นทาง
แม่น ที่เห็นทำมีพี่เลอะมีผู้หาเงินหาคำ
โอ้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 หม้ออยู่ว่ะ <laughs> อืม อันนั้นหั้นนะเอ้ยวายกระปูดอันนั้นน่ะ เออ มีเถียงซะเลยนั่นน่ะ ยัง
ได้ละบ่ได้ละ
อันนี้น่ะคือแบบว่าคือน้องสาวเนาะ
โดยเฮือนน้องสาวเฮือนคอยมันนึ่งไม่ได้มันลมสนุกเลย
เออ
มีมองดังไฟ
ไม่มีบ่ดังไผแล้วมาเอ็ดอยู่หะนี่
โดย
บัดเพิ่นมาก็
บัดเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เมื่อเฮือนเจ้าของดังตารางมีมองดัง
อืมอืมอืม ก็สามเพิ่นมาเนาะ
โดย เดี๋ยวปีใหม่นี่เพิ่นก็มาแล้ว
มาเลยบ่
มาแล้วไปอีกดิ
อืมมาแล้วไปอี
โดย
คนที่ย่างมากินนี่บ่อันที่ว่าเอาปลามาเฮอเจ้ามกนะ
โดย
อืม
มกกามกได้แล้วก็พระได้ไม่เชื่อส่งพักคอย
พี่ได้ทงพัก
เออลงไปปลูกพักบัด
เออไปไปให้ลง
ไม่ได้อยู่ไม่ได้เช่ามาตลาดนะคะ
จะพาเพิ่นลงไปอันเบิ่งทางเอ้ยวายเพิ่นปลูกผักเนาะบัดนี้
โหเป็น ฝนตกได้สนุกได้
<laughs> เพิ่นทางสนุกกระไตกระไดคือกันเอ้ยวาย
นี่น่ะจะไม่เคยใส่กันได้
ไตอยู่ ทางเฮือนเฮาก็มีกระได แล้วก็ไม่ได้แม่นเป็นเหินเวลาใด
บ่
เป็นเหินแบบบ้านๆนี่แหละทางเหินเฮาก็แม่น
นี่กาผู้พัก โอ้ยพักก็ถ้าได้ขันสนุกเลย
ยังไม่ขั้นบ่
โอ้ยังอีกเกี่ยวพี่ก็มี
อืม เพิ่น <coughs> เพิ่นเอามาเฮินทางอันเอ้ยวายขั้นอีบ่
โดย
อืมตาแดดเอ้าจังหยุบไว้ โอ้
ตอนเด็ก
โอ้ อย่าเอ็นแนวหนึ่งแล้วก็เอ็นแนวหนึ่งเนาะ
ความทุกข์นะ
ตาโต
บางทีก็ มีน้ำมูกก็เลอะใจได้มัน
เออ
โอ้ย
อ่ะสู้ๆเป็นกำลังใจเฮ้อ โดยโดย อืม เอาเข้าไปเอ็นอะไรอันนั้นนะ
เอามาทีแล้วเขาสิเป็นขันเด้อเขาสิขันอยู่โซน ค่อยสั่งกัน
เออ ไก่เนาะซ้อเนาะ อืม
ยังไม่ได้เหลว
ยังไม่แล้วเนาะ ฮัลโหล
ทานพักแล้วก็จะไปปูพักก่อน
อาเจ้าคือมีปลูกผักก่อนซะ
ปูพักก่อนเนาะ
แบบว่าจังสบายหั้นนะเจ้าปลูกผักแล้วแล้วเจ้าจัง มาอันขั้นนี่ แล้วก็ขึ้นไปเบิ่งหม้ออันนั้น
ไม่ได้ฮอดนั่งสนุกเอ้ย
เพื่อเจ้าแล้วหั้นนะเอ้ยวายก็เลยเฮ้อเจ้าปลูกก่อนเนาะยันคำส้มผักเพิด เฮาขึ้นขั้นอยู่เทิงเหินก็ได้หั้นนะ
โลจะมาเสียเกิดว่ะ
เพื่อนำเกลือนั่นเด้เพื่อเพิ่นอ่อนแน่หั้นนะ
โล
เพื่อจะไม่ได้โหดบ่เอ้ยวายจะปลูกนะ
บ่ค่อยปูแล้วจังโหด
ว้าขี้ดินก็อันนั่นแหละเนาะ
ค่อยปูก่อนได้ค่อยจังโหด
ผู้ เอ้าคือทิ่มมานี่
ทิ่มหางมันสิลง
ผู้เอ้า เอ้ยวายปลูกผัก
<laughs> คุดกับคุดเอง
สำดำหนาเนาะ
แม่ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ขอเปรียบไอเซ่ก่อน
แน่ <laughs> ผู้เล่นไปเอาเซมเลยพ่อแม่พี่น้องความมาขยันเนาะ สู้ทางเอ้ยวายเพิ่นก็สู้ชีวิต เพื่อเลี้ยงลูกเนาะเอ้ยวาย
โดย
เพื่อบ้านเพื่อเมือง หาเช้ากินค่ำถ้ามีหาก็เฮาก็ไม่ได้กิน
หาก็ไม่ได้กิน เฮ็ดไปนี่แหละสนุกเฮ้อ
บัดอันเจ้าคุณอันเจ้าเอาเซมนี่ล่ะว่าคุณนะ
แม่นค่อยไม่มีเสียมจกจะว่าสิซื้อเสียมจกก็ไม่มีเงิน เฮ็ดนั่นนี่แหละ
สอบไปเนาะ
แม่นโคหาไปนั่นนี่แหละ
ทำมาเกตพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ช่วยเป็นกำลังใจให้ทางไอ้วายเนาะ
มาเด้อมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเด้อเมื่อยเด้
มาขุดขนานพักซอยสบายหน่อยเด้อ
<laughs> เก็บมาละแอวนี่
มากลางคืนนี่จักโมงจังได้นอนเอ้ยวาย
นี่ก็เกาโมงนกลกหญ้า
ยังโคมลกหญ้า
โดย
สู้สู้เอ้ยวาย
ผู้พักผู้หญ้า
เป็นคนขยันคือเอ้ยวายนี่ก็ มีโดนเนาะ
ผู้มันก็ไม่ได้สนุกเอ้ยแมงไหมกิน ก็เลยมาลง
แมงไหม้
แม่
เพราะว่าทางเฮาก็ คันแมงไหม้นี่เฮาก็ต้องได้แนวมาฆ่าได้เนาะเอ้ยวายเนาะ
แม่
พุยบ่หรือว่าอันนั้นพุยกะดีดานเนาะฆ่าแมงไหม้แม่นบ่หรือ
ดู มี เอาได้สนุก
ฮะ
มีเอา
มีอ้อบ่
ดู
หรือว่ามียาฆ่าต่างหากอีก
มีอยู่ร้องเฮาค่ะมีเงินถือ ก็เลยเป็นธรรมชาตินั่นนี่แหละ
ผักปลอดสารพิษ
ปวดจัดพิษ
<sighs> บัดนี้นะอันมีแต่ในโซนเจ้านี่บ่อันผักเส้นอันหยุบนะอัน เอ้ยวายหรือว่าอยู่ทางอื่นก็หยุบคือกัน
ยุบก็กันเพเฮา มองเลิกเพมีเฮาก็งามสนุกมองเลิกเขามียะหา
หากคือสิยังปลูกหมดทุกคนเลยเนาะ
โดย บางทีคุดนานพักไปกะเลิกใจเจ้าของให้ เมื่อย
เอาสู้ๆเนาะเมยกับผักนำเอ้ยวาย
เลิกซะ แม่นเฮามีผู้เอ็ดได้พอได้เลี้ยงลูก
อืม
นกว่าสนุกมาสัมภาษณ์ก็สาธุพระก็มีเงินใช่ป่ะ
<laughs> เออ
แม่เอ้ยซื้อหมูมาดีกว่าเฮาเยอะเด้ว่ะ
แต่อีตนเนาะทางน้องเพิ่นก็เยอะเป็นอาหารหั่นแหละเนาะทางแม่เอา
โดย <laughs> ลูกก็จะกินหมูกระทะแม่พันไม่มีเงินมัน
ลูกก็ยังน้อยอยู่เนาะ
โดย
มื้อหน้ามีแต่ว่าทางสนุกจะถ่ายทำทางลูกเอ้ยวายเฮือทางพ่อแม่พี่น้องหรือว่าลุงป้าน้าอาได้รับได้ชมเนาะ หลายคนก็จะเห็นทางลูกเอ้ยวายหากเพิ่นก็
ลูก
คือว่าแหละเนาะ
เพิ่นยานกอง
เพิ่นย่านกล้องแน่ก็ยังน้อยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่กระโตก็ใหญ่เนาะ
แม่โดย เฮ็ดไปนั่นนี่แหละสนุกเอ้ย
ใหญ่ เอ็ดไปหั่นแหละเอ้ยวายเอ้ย
พอได้เสือแรงเสือง่าย
พอไม่ได้ข้อมูเนาะ
โดยพอได้ไม่ได้เคาะหมู ถ้ามีพาไปเคาะหมูละไอ้เขาก็หายเลย
อืม
คนมีแค่นี้
อันนี้เพิ่นเฮาเช้ามาเฮากะลิของเฮาแลงมากะลิของเฮาก็ใครแน่เนาะ
โดย
คอหมู่เพิ่นคอคู่มือหลายเพิ่นหมู่ก็สิว่าคือเฮาหั้นแหละ
หมูก็ช่างและเขา
อืม อันนี้ยังมีแหงอยู่เฮาก็ปุไปเนาะ
โดยเอ็ดไปนี่แหละค่ะ
อันผักโบนี่นั่นซื้อบ่หรือว่าคอกับเจ้ามา
เขาเอาเขาเจ้ามาเขาเจ้าเฮ้อ
อืมแบ่งปุเนาะ
แบบ แม่ซื้อเขากับเบี้ยวเงิน
ใบ มันเพิ่นเจ้ามีไว้เสื้อแจวบ่เสื้อไว้เสื้อหมก
คอยมีแนวเสือสนุกมีแนวเอ็ด
ไว้เสื้อหมกป่าเจ้าหั้นแหละ
คอยไม่ได้เอาไว้
เฮาหอมได้เสื้อหมกป่า
แม่น
คือบางคนก็มักได้เฮาซื้อเบอร์ผักโบนี่
บางคนก็ว่าขี้อุได้สนุก
เฮาซื้อลายเด้ ไว้เสื้อตู้เบิดทางเอ้ย้วายเพิ่นไม่ได้ตู้บ่เอ้ยวาย
ไปนี่แล ว
ตู้เย็นนี่
ฮะ มีด่ะเอาไป
อืม
เวลาได้พี่เหลือมาเฮาก็ไปซื้อเฮิรนหมูตู้เย็นก็มี
อืม
แบบว่ามีก็คือมีหมดแล้วนะสนุก
อืม ไม่มีเนาะ
ไปซื้อเฮิรนป้าที่เขามาประมาณนั่นล่ะ
อืมมาว่างั้นเอาปลามาให้เจ้านำบ่
โดย เราก็สูงสะอันเราก็เอามาเฮิรน
อืม อืม
เรือปูพักอีก
อ่าปุ๊
แล้วก็เอามาเฮิมก้อยหันมีตู้เย็นดอกก็ไปซื้อเฮิรนเขา
อืม ได้อันกินแรงแล้วบ่มื้อนี้นะ
จักจังหวะปลาเราส่วนไปกินแจ่วเผ็ดอยู่เฮิรนเรา มันเคยก็ไปกินเฮิรนหมู
อืม เพิ่นโซนไปเพิ่นไม่ได้หมู่เนาะ
บ่เพิ่นเห็นคอยมีแนวกิน
อืม
เพิ่นลาส่วนไปกินน้ำ
หักไปบ่แล้วเวนี่
บางทีข้อยก็ไม่ได้ไปเกรงใจเขาเจ้า
อืม
เฮามีเด้เนาะ
แม่น
เฮาสิแม่นอยู่ดอกหมู่โซนไก่คนมีมันคิดได้สนุก
อืม
คิดยันหมู่เหวาเนาะ
แม่นแหละเราปรับตัวเราไม่ทัน
เฮากับโดยเฮาก็มีกาไปเลยอยู่เฮิรนเฮากินพี่เหลือกินแจ่วปลาแดกกะจำ
อื
บัดมันมีอีกแล้วซะ
ม เพิ่นชวนไปกินแจ่วเขตเนาะ
โดย
<laughs> ยามนี้ก็ไม่ได้เพลอหลายแล้วมีแต่แจ่วเขตเนาะ
โดยจะคิดจะกบ
แจ่วกับปูนา
โดย
บ้านเฮาเนาะ
บ้านนอกเฮา
บ้าน คันบ้านอื่นเพิ่น ได้กระปูขาย
โดย
<laughs> กระปูขายกระปูแดง
โดยบ้านเฮาน่ะมันมี
คันว่าได้ก็คือเฮาก็เก็บ5เก็บ10ไปแล้วกระปูแดงเพิ่นแพงได้
โดย แพง
เนาะเฮาได้เงินเฮาก็ได้กินเฮาไม่ได้เงินเฮาก็ไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินแต่เธอแล้วกระปูแดง
แพงบ่แพงแล้วเนาะซ้ำ
แพงและกระปูแดง
2โต10,000ก็ถือว่าแพงแล้วเนาะไอ้วายเนาะ
โดยแพงแม่น เฮาหาเงินไม่ได้บ่แพงละโกย
คือกันนั่นแหละพี่เหลือก็แพงแล้วซ้ำนั่นกระปูแดงเพิ่นขุดหญ้าเด้ เลิกเนาะกับกระปูขาย <laughs>
ค่อยน่ะบางทีค่อยนบว่า มาถ่ายคลิปกะโผคนดีๆดีกว่าว่ามือดิ
โดย
มือน้ำโหน้ำโซ เอาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วมันยาก
คู่ขิงกะ ไม่ได้บ่เนาะคนขยันคือไอ้วายนี่ เพิ่นกะขาดทางเสาหลักครอบครัวเนาะ
โดย
อยู่ก็อยู่สองคนแม่ลูก
อยู่เจอคนไม่รู้
เบิ่งก็คือสิเหงา
ค่อยนั่นนะใจค่อยหันไปนี่ไปเสื้อกันย่างลำบากเลยใจเจ้าของย่าง
<laughs> เลยใจเอ้ยวายเลยใจเจ้าของ ผู้ แล้วนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ นานพักเอ้ยวาย ห้างโพดอันนี้ <laughs> แล้วก็แบ่งขายเนาะ
โดยถ้ามันงามก็ได้ขาย บ่ได้ปุซื้อเสือแจ่วเฮาไม่ได้เคาะหมูละอย่ามัน
มือนี่ก็ลุยต่อแล้วเนาะ
โดยมื้ออื่นก็ไปแล้ว4 โมงเนี่ยไปแล้วยูหลอรถเข็ดนั่นแหละ
เพิ่นกลางคืนแล้วเพิ่นไม่ได้โทรโซนบ่
โทรบางทีก็โทรโซน เขาก็บางทีเขาก็เขาลงอยู่มื้ออื่นเขาก็ไม่ได้ลงคู่มือไปเลย ค่อยก็พอได้ไปน้ำหมูแล้ว พอได้เขาแนมเฮ็ดละดึงไปนำ
ขุดต่อบ่บัดนี้ ได้อยู่สองนานเนาะ ได้หยังอยู่ได้อันนี้เอ้ยวายข้างนี่
โน่ จะมาไปกุดต่ออีกล่ะ
ผู้มาหมูเพิ่นกะ แล้วแต่ต้นเดียวนี่บ่
ผู้ กำลังลามคือ
สามคุ้มพ่อแม่พี่น้องมาหมูกะ
กูพอได้ลูกกิน
เป็นบ่แต่ละปีปลูกชำนั่นกะ
เป็ดได้สนุกงามนั่นมามันเกาะพอได้ลูกมาต้องเฮ็ดละกิน ยามเขาแก่มาโมมา
ปลูกฮอน ปลูกฮอนมาหมูเนาะเอ้ยวายเพิ่น ขยันอะไรอันนี้เสือ ปลูกต่ออีกนะ
มันจักแนวหาเงินนะชนกเอ้ยไม่มีเงินไม่มีความทุกข์ยากเอ็ดไปในนี่แหละ
อืม
ได้9,000 10,000ก็เอา
<laughs>
บางทีก็เมื่อยนะ
แม่นแม่นแม่น เมื่อยแล้วเมื่อยก็สู้
เมื่อยโถได้
มีแต่ว่า เป็นกำลังใจให้เนาะทางเฮาก็คือว่าแหละ
สาธุ มีผู้ใหญ่ใจดีเฮ็ดแนมเฮ็ดกับเบิ่งเลยเด้อคุณนั่นพักอยู่ทุกยะเท่าเด้
แบบ จุบจุบ ผู้ทางเหินของอัน
ไม่ชื่อชะไอ้พวกพักก็ไม่มีเงิน
เออ ทางเหินของเอ้ยวายเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ทุกคนยากจังวะ
FC บ่อันคนเก่าหรือคนใหม่เนาะที่ว่าเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางสนุกเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเอ้ยวายและทางสนุกเนาะเพื่อได้เอ็ดคลิปต่อๆไป หรือว่าทางสนุกก็จะได้เป็น สะพานบุญหรือว่าสะพานหักเนาะถ้าว่าสนใจทางเอ้ยวายเพิ่นจะซอยเลือทางเอ้ยวายเพิ่นก็
สาธุมาเบิ่งเฮินเด้อ
เพื่อเสร็จเข้ามาหาทางทีมงานหรือว่าทางสนุกเนาะช่องทางติดต่อทางสนุกก็เยอะมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสนุกก็สงสารทางเอ้ยวายเพิ่นเนาะ มาแต่ตลาดแล้วก็เอ็ดเวไม่ได้หยุดไม่ได้ย่อนเนาะ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้นั่งเอ็ดไว้โชนเลย
โอ้ ไม่ได้หยุดไม่ได้ย่อน
ทันพัก
ซ่อมพักแล้วก็คือแบบว่า มกหน่อไม้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมกหน่อไม้แล้วเพิ่นมกป่าอีเนาะ
โดยป่า
ทางเทิงเฮือนเพิ่นก็ยังข้างหม้อหน่อไม้หรือว่าข้างมกป่าลงมาปลูกผักต่อพ่อแม่พี่น้อง ตามที่ชาวนกเบิ่งนี่นะปลูกผักแล้วนี่คือจะไปขั้นส้มผักบาทนี่
ทันพัก
ลงน้ำเกลือแล้วเนาะ หลายคนก็ยันว่ามีซื่อทางสนุกทายทำกันนี่เด้อเนาะทางเหินของเอ้ยบาย
ลูกก็เยอะเข้าเพราะไม่มีได้กินบ่
หล่มก็เข้านี่ ลูกก็เยอะเข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็กินแจ่วกระปูมาหลายเลยเนาะทางน้องเพิ่นก็น่าสงสารอะไรได้ เห็นแล้วก็น้ำตาจะตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือแบบว่าเรื่องจริงเนาะ คือแบบว่าทางสนุกก็มาถ่ายทำหรือว่าเป็นกระบอกเสียงคือทาง PFC เปิดทุกคนเนาะ ถ้าสนุกว่าผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัย ก็จะได้ถ่ายทำเอ้ยวายทุกๆคลิปหรือว่าทุกๆมื้อที่ว่าทางสนุกว่างหรือว่าเอ้ยวายว่างเนาะ
ว่างทุกมือ
บางมื้อเพิ่นก็มาแต่ตลาดสวายแน่พ่อแม่พี่น้องทางสนุกก็เข้าใจทั้งเพิ่นเนาะ
โดย เปิดเราย่างมา
แต่ละมื้อคันหมู่มีเอิ้นขึ้นรถเพิ่นก็ได้ยู่ล้อเข็นแต่บ้านเกิดจนฮอดตลาดเซโนก็ถือว่าไกลพอสมควรพ่อแม่พี่น้อง
ย่างไป
คือว่าคันเพิ่นไม่ได้ไปตลาดใหญ่ก็คือแบบว่าอยู่ตลาดห้วยไร่
โดย
คันบางมื้อเพิ่นไปทันหมู่ก็หมู่เอิ้นขึ้นรถนำ เพิ่นก็ได้ขึ้นรถนำหมู่ก็ปะล้อไว้อยู่ทางพ่อแม่พี่น้อง
โดย
แต่ละมื้อเอ้ยวายไปกับล้อเข็นเด้อเนาะยู่ส้มผักแต่ละมื้อ นักทั้งน้ำนักทั้งตอนสู้ชีวิต คันทางเอ้ยวายมีสู้ลูกก็มีใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ลูกก็กำลังกิน ก็มีติทางเด็กน้อยเพิ่นเนาะคันว่ามีห้าลูกก็จะได้เบิ่งป้าบ้านเมืองเพิ่น
โดย
บ้านเมืองเพิ่นก็ซอยอยู่ละเน็กละน้อยเนาะคันซอยดุหลายทางเฮาก็เกรงใจ
โดย เกรงใจเพิ่นทำมี
โดย อันนี้ก็คือทางเอ้ยวายเพิ่น เว้ามาหั้นแหละเนาะ บางคนก็ว่าอ้าว ยูทูบเบอร์นี่เว้าหลาย <laughs> ทางเอ้ยวายเพิ่นก็มีจักแนวจะเว้าเนาะ ตื้นตันเนาะเอ้ยวายเนาะ
โดย มีแบบเว้าหลายก็มีได้ มีแต่สิให้
<laughs> ทางเอ้ยวายเว้าหลายก็
โดย ทุกข์ยากเลยใจเจ้าของ
มีแต่ถ่ายทำละนิกละหน่อยคือทางเพิ่นเบิ่งเนาะ ถ้าหากมักหรือว่าเอ็นดูทางเอ้ยวายก็ทักแชทมาเด้อ
สาธุมาเด้อ เมื่อยเด้
โดย คือทางเฮือนเพิ่นก็พามาเฮก็
ลมพัดก็หนาวสนุกเอ้ย ลมตก
ลมพัดก็หนาวเนาะ
โดย
ผ้าห่มก็พื้นบางๆ ซะบ่จักตุ้มมาลุแต่ละคืน
โดย
หนาว อันนี้ยังบ่ทันหนาวแฮงเนาะ
โดย มันทันได้หนาวแฮง
คันหนาวแฮงเจอทางเอ้ยวายนี่ก็ย่างไปตลาดนี่ก็ยิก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 
โดย ย่างไปตอนเช้าหนาวได้สนุก
เพื่อจะแจ้งเนาะ ยามหนาวเนาะ
นานหนาวนานแจ้ง
มีแต่ว่าทางเอาการที่เฮาย่างไปตลาดหั้นนะ คนบ้านเมืองหรือคนแคมบ้าน เขาเจ้ายังไม่ทันตื่นนอนหั้นนะ
โดย ยัง
ย้านแต่ขี้ม้าขี้กาวหรือว่า
ย้าน
โจรเนาะ
จำเป็นสนุก
เพื่อเจ้ายู่ล้อไปฮอดตลาดตะหลีหั้นนะ
โดย
อันนี้ขี่ไปนำหมู่ หรือขี่ไปนำไทบ้านก็ดีไปอีกแบบเนาะ
โดย โดย
เฮาปลอดภัย
โดย
ถ้าขี่นำเพิ่นหลายก็บางทีก็เพิ่นมีเอิ้นขึ้นขี่ก็ยู่ล้อไป
โดย
หางมันกะทิ่ม <laughs> ทางสนุกก็ได้โอ้ลมทางเอื้อยวายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะได้กลับบ้านกลับซองเนาะ มีแต่ว่าไว้พ้อกันใหม่ใน EP หน้าเด้อเนาะ ถ้าว่าพี่เด้อสนใจทางเอื้อยวาย หรือว่าฮักมักทางเอื้อยวายเนาะ หรือว่าเอ็นดูทางเอื้อยวาย ครอบครัวเอื้อยวายเนาะ กะถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าพี่ FC ทุกๆ ท่าน อยากเฮอทางสนุกเป็นสะพานบุญเฮอกะทักแชทมาหา หรือว่าทางทีมงานเด้อเนาะ เพราะว่าทางเอื้อยวายเพิ่นก็เป็นทางสาวโสด แล้วก็เป็นทางแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ลำบากหลายทางสู้ชีวิต เป็นคนขยันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลูกผัก ปลูกผักแล้วคั่นส้มผักต่อเนาะ อันนี้ก็คือเพิ่นแช่น้ำเกลือไว้